ซึ่งพี่ซาร่าย้ำนะคะว่าที่แปลงนี้เป็นที่โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะมีน้ำมีไฟถึงหน้าที่เลย อู่ทองนะคะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะสำหรับคนที่ยังทำงานประจำนะคะอยากซื้อเก็บก็เหมาะมากๆนะคะที่ดินแปลงนี้ย้ำนะคะว่าพี่ซาร่าไม่ได้เป็นนายหน้านะคะไม่ได้มีส่วนได้ไม่ได้มีส่วนเสียและราคาที่ดินที่บอกไปในวันนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นราคาที่บอกผ่านนะคะตอนนี้นะคะพี่ซาร่านะคะก็อยู่ตรงแยกที่มีป้ายยี่สิบเจ็ดรีสอร์ทนะคะซึ่งด้านหน้าของพี่ซาร่านะคะห่างจากตรงนี้ประมาณห้าร้อยเมตรเนี่ยก็คือวัดเขาดีสลักนั่นเองที่ดินที่พี่ซาร่าจะพาไปดูวันนี้นะคะเป็นที่ดินแปลงเล็กๆนะคะเหมาะสำหรับ คนที่อยากซื้อที่ดินเก็บไว้นะคะ หรือว่ายังทำงานประจำอยู่นี่นะคะที่ดินที่พี่ซาร่าจะพาไปดูนะคะก็คือแปลงนั้นเลยที่ธงแดงๆด้านหน้านะคะ เข้าไปจากปากทางตรงนี้อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว ก็จะมีป้ายปากทางด้วยนะคะขายที่ดินโฉนดสองร้อยตารางวารวมสี่แปลงนะคะมีเบอร์เจ้าของเรียบร้อยนะคะใครสนใจนะคะก็โทรไปได้เลยป่ะเดี๋ยวพี่ซาร่าพาเขาไปดู
แค่ไหน หัวใจไม่เคยท้อ แพ้ก็ไปต่อ ให้ถึงฝั่งฝัน
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะพี่ซาร่ากับรายการพาดูที่เห็นวิวเขาชัดๆไหมคะ ด้านหลังของพี่ซาร่า ภูเขาด้านหลังนะคะที่เห็นตรงนั้นคือวัดเขาดีสลักนะคะ ตอนนี้นะคะพวกเราทีมพาดูที่แล้วก็ทีมงานนะคะอยู่กันที่ อู่ทองนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีถนนด้านหน้านะคะที่เราเห็นเห็นไหมคะถนนที่วิ่งผ่านที่ตัดกับเส้นนี้นะคะก็คือทางหลวงชนบทนะคะสุพรรณบุรีสามศูนย์หนึ่งเก้าและก็ถนนเส้นนี้นะคะที่พี่ซาร่ายืนอยู่ตรงนี้ก็คือทางหลวงสุพรรณบุรีสามหนึ่งแปดสามวันนี้พี่ซาร่านะคะก็มีพื้นที่ดีๆมาฝากทุกๆคนนะคะเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน ย้ำนะคะว่าที่แปลงนี้โฉนดครุฑแดงและก็พร้อมโอนนะคะเนื้อที่นะคะไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะเนื้อที่เนี่ยสองร้อยตารางวาซึ่งตอนนี้ก็มีไม่เยอะนะคะมีด้วยกันแค่สี่แปลงเท่านั้นเอง เป็นโครงการของ Diamond Land นะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถที่จะโทรตามเบอร์นี้ได้เลยค่ะติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยพี่ซาร่านะคะไม่ได้เป็นนายหน้านะคะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียในการรีวิวในครั้งนี้นะคะ ซึ่งที่มารีวิวในครั้งนี้เนี่ยก็เพราะว่าที่แปลงนี้เป็นพื้นที่ที่สวยจริงๆไปค่ะเดี๋ยวพี่ซาร่าพาไปดูนะคะ ถนน ขวามือของพี่ซาร่านะคะจะเป็นถนน ที่ยกเป็นทางสาธารณะแล้วนะคะถนนเส้นนี้เนี่ยก็กว้างห้าเมตรด้วยกันนะคะก็เป็นถนนของโครงการซึ่งถนนเส้นนี้ก็จะยาวไปสุดถึงแปลงที่สี่เลยนะคะตรงนี้ก็เริ่มต้นแปลงแรกนะคะปักหมุดเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดว่าใครมาดูที่ดินนะคะก็สามารถที่จะดูง่ายๆเลยค่ะเพราะว่าที่ดินทุกแปลงของเราก็มีการปักรั้วลวดหนามให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีการขุดบ่อ ให้ทุกแปลงเลยที่ทุกแปลงถมไว้แล้วนะคะ เหมือนสภาพที่เห็นเลยคือที่ดินถมไว้เสมอถนนทุกแปลงนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงแรกนะคะเนื้อที่สองร้อยตารางวาด้วยกันเห็นภูเขาด้านหลังไหมคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะซ้ายมือของพี่ซาร่าเนี่ยเป็นภูเขาวิวแบบนี้เลยนะคะเป็นภูเขาชัดๆเลยซึ่งอำเภออู่ทองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอำเภอแห่งพระพุทธศาสนานะคะซึ่งอำเภออู่ทองเนี่ยก็ถือได้ว่าเมืองห้าขุนเขานะคะถ้าสำหรับคนที่ตามรอยพระพุทธศาสนาจะมีวัดที่สำคัญสำคัญนะคะซึ่งตอนนี้นะคะพี่ซาร่าก็อยู่ตรงแปลงแรกนะคะของโครงการนี้นะคะซึ่งพื้นที่ตรงนี้แปลงแรกสองร้อยตารางวานะคะ หน้ากว้างติดถนนสาธารณะเนี่ยประมาณสี่สิบห้าเมตรเลยทีเดียวแล้วก็ด้านหลังเห็นไหมคะ วิวเขาชัดๆเลยตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลพลับพลาชัยนะคะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะซึ่งอำเภออู่ทองถือได้ว่าเป็นเมืองห้าขุนเขานะคะซึ่งเป็นศูนย์กลางนะคะเป็นศูนย์รวมของพระพุทธศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดของกรุงสยามนั่นเองนะคะซึ่งห้าขุนเขาที่ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่ซาร่าจะบอกให้ฟังนะคะซึ่งเมืองห้าขุนเขานะคะเขาแรกก็คือเขาดีสลักนะคะเห็นไหมคะวัดด้านบนที่พี่ซาร่าชี้ตรงนี้ซึ่งวัดเขาดีสลักก็ห่างจากที่ดินตรงนี้นะคะก็ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นก็หุบเขาที่สองนะคะได้แก่วัดเขากำแพงนั่นเองนะคะส่วนเขาที่สามก็คือวัดเขาพระศรีสันเพชรชยารามนะคะ วัดเขาที่สี่ได้แก่วัดเขาทำเทียมนั่นเองนะคะส่วนเขาที่ห้านะคะคือวัดเขาถ้ำเสือค่ะสำหรับคนที่อยากมาดูที่นะคะแวะมานมัสการวัดแห่งขุนเขาที่พี่ซาร่าบอกไปเมื่อกี้ได้เลยนะคะสำหรับแปลงแรกก็มีศาลาให้นะคะแล้วก็มีแท้งน้ำที่แปลงนี้นะคะก็จะมีแท้งน้ำทุกแปลงเลยแล้วก็มีการขุดบ่อไว้ให้นะคะท้ายที่ดินสำหรับคนที่อยากมีที่ดิน ไว้ปลูกพืชปลูกผักหรือว่าไว้ทำบ้านพักที่อยู่อาศัยยามเกษียณนะคะที่ตรงนี้ก็เหมาะมากๆนะคะเป็นโครงการดีๆนะคะของ คนที่จัดสรรที่ดิน ซึ่งมีนโยบายนะคะที่จะดูแลสมมติว่าเรามาปลูกพืชปลูกผักเนี่ยเขามีรับดูแลให้ด้วยนะคะหรือว่าจะสร้างบ้านเราจะขุด บ่อเพิ่มหรือว่าเราจะปลูกอะไรนะคะก็สามารถที่จะปรึกษาเจ้าของโครงการได้นะคะก็คือคุณเพชรนะคะหรือว่าเฮียเพชรเนี่ยเดี๋ยวพี่ซาร่าก็จะขึ้นเบอร์ให้ใต้คลิปนะคะตอนนี้เรามาอยู่กันแปลงที่สองนะคะเดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปดูด้านใน พาไปดูด้านในหน่อยนะคะตอนนี้ก็คือที่น่ะ มีถมไว้ให้บางส่วนนะคะ มีถมไว้แล้วแล้วก็มีบ่อนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูน้ำ ว่าน้ำที่นี่ดีไหม นี่นะคะอันนี้ก็คือน้ำที่เราขุดบ่อไว้แล้วก็มีน้ำตรงผิวดินนะคะที่นี่ มีรั้วรอบขอบชิดนะคะเห็นไหมคะว่า ทุกแปลงเนี่ยจะมีการกั้นรั้วลวดหนามไว้ให้นะคะสำหรับแปลงที่สองก็เนื้อที่สองร้อยตารางวาเหมือนกันนะคะสำหรับแปลงนี้หน้ากว้างติดถนนก็ประมาณสามสิบห้าเมตรนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะตอนนี้เนี่ยออกโฉนด รังวัดใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะพร้อมโอนเลยสามารถโอนกันได้เลยนะคะไม่ต้องรอนะคะแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็ยกเป็นสาธารณประโยชน์เรียบร้อยแล้วซึ่งไม่กี่วันนี้นะคะไฟฟ้าก็จะเข้ามาถึงแปลงที่ดินแล้วค่ะแต่ว่าตอนนี้น้ำก็เข้ามาแล้วนะคะ เราก็อยู่กันหน้าแปลงที่สามก็มีแท้งน้ำเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีรั้ว ลวดหนามให้นะคะแปลงที่สามเนี่ยก็มีการขุดบ่อไว้ให้เหมือนเดิม ไปค่ะเดี๋ยวพาไปดูบ่อหน่อยนะคะ ที่ตรงนี้เดี๋ยวก็จะปรับเคลียริ่งให้อีกรอบนึงนะคะให้เสมอกับถนน หรือว่าใครอยากได้แบบไหนนะคะก็สามารถที่จะแจ้งเจ้าของโครงการได้เลย เพื่อแบบว่าที่ทำไว้แล้วเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจเรานะคะ นี่เลย น้ำก็เยอะนะคะก็น่าจะเป็นน้ำตรงผิวดิน ที่ตรงนี้นะคะก็ค่อนข้างที่จะเก็บน้ำได้ดีเลย เพราะว่าวันที่เราถ่ายเนี่ยก็เป็นหน้าแล้งนะคะ ก็ยังมีน้ำขังอยู่ในบ่อ ก็ถือว่าน้ำดีพอสมควรนะคะ ที่ตรงนี้ก็อย่างที่พี่ซาร่าบอกนะคะก็อยู่ใกล้วัดเขาดีสลักเนี่ยแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็ออกไปนะคะตรงถนนเส้นหลักถนนที่จะออกวัดเขาดีสลักนะคะก็จะมีตลาดนัด น่าจะเป็นตลาดพลับพลาชัยนะคะตรงด้านหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการจับจ่ายใช้สอยที่นี่เนี่ยสะดวกสบายเลยทีเดียว โรงพยาบาลใกล้ไหมใกล้นิดเดียวนะคะ แค่ประมาณห้ากิโลเมตรก็น่าจะถึงแล้ว อยู่กันท้ายที่ดินนะคะแปลงที่สี่เลย ก็มีปั๊มน้ำมีแท้งน้ำนะคะมีแท้งน้ำเหมือนเดิม แปลงที่สี่นะคะก็จะอยู่ ติดท้ายที่ดินซึ่งพื้นที่ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสวนนะคะแล้วก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะ ที่แปลงนี้ อยู่ในชุมชนนะคะแปลงที่สี่เนี่ย จะมี signature นะคะตรงที่มีบ้านอยู่ด้วยหนึ่งหลัง ก็คือเราขายพร้อมบ้านนะคะแปลงนี้ เราจะเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะพร้อมบ้าน นี่เลยบ้านก็จะเป็น เป็นบ้านไม้นะคะ ลองเคาะฮัลโหล มีคนอยู่ไหม ไม่มีนะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีคนมาอยู่นะคะก็รอเจ้าของคนใหม่ด้านหลังของพี่ซาร่านะคะก็มีเพื่อนบ้านแล้วนะคะตอนนี้เขาก็มาปลูกสวน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งนะคะซึ่งอาจจะปิดโครงการไปแล้วนะคะ เเดี๋ยวพี่ซาร่าจะพาไปดูบ่อ อันที่สี่นะคะแปลงที่สี่ แปลงท้ายที่ดินนะคะ ที่แปลงนี้นะคะถ้าเราปลูกต้นไม้เพิ่มอีกนิดนึงนะคะบรรยากาศจะค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็เย็นมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ลมดีมากๆนี่เลย น้ำเยอะนะคะน้ำเยอะมากๆที่ดินแปลงนี้นะคะก็หันหน้าออกทางถนนทางด้านทิศตะวันออกนะคะท้ายที่ดินก็คือทิศตะวันตก แล้วก็ถนนใหญ่ที่พี่ซาร่าพาเดินมานะคะเมื่อกี้ ก็คือทิศเหนือนั่นเอง ฝั่งทางนี้ฝั่งซ้ายมือของพี่ซาร่านะคะก็คือทิศใต้ เป็นวิวดีนะคะ บ้านก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะทิศรับแสงแดดเลย เดี๋ยวพี่ซาร่านะคะจะมาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะสำหรับโครงการนี้นะคะโครงการนี้นะคะก็เป็นโครงการเล็กๆนะคะมีสี่แปลงด้วยกันนะคะโดยแปลงแรกซึ่งทุกแปลงเนี่ยก็จะมีเนื้อที่นะคะสองร้อยตารางวาด้วยกันนะคะก็เป็นแปลงที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังราคากันแปลงที่หนึ่งนะคะก็เปิดราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทนะคะซึ่งแปลงที่หนึ่งก็จะติดลาดยางแปลงนี้นะคะเนื้อที่ที่ติดลาดยางนะคะก็เกือบยี่สิบเมตรนะคะจะมีหน้ากว้างที่ติดถนนสาธารณะของโครงการนะคะซึ่งเป็นถนนหินคลุกอย่างดีเลยจะติดถนนสาธารณะด้านหน้าประมาณสี่สิบห้าเมตรนะคะแล้วก็ทุกแปลงนะคะจะมีแท้งน้ำให้ทุกแปลงเลยแล้วก็มีการขุดบ่อนะคะถมที่ให้เรียบร้อยเลยซึ่งถ้าใครมาอยู่อาศัยที่นี่เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างบ้านได้เลยหรือว่าจะปลูกต้นไม้ ก็สามารถที่จะปลูกได้เลยนะคะ ซึ่งพี่ซาร่าย้ำนะคะว่าที่แปลงนี้เป็นที่โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ มีน้ำมีไฟถึงหน้าที่เลย แล้วก็แปลงที่สองนะคะ แปลงที่สองก็จะเนื้อที่สองร้อยตารางวาเหมือนกัน ซึ่งหน้ากว้างติดถนนประมาณสามสิบห้าเมตรนะคะ แล้วก็มีบ่อ เหมือนเดิม มีแท้งน้ำเหมือนเดิม แปลงที่สามนะคะ ก็หน้ากว้างติดถนนประมาณสามสิบเมตรนะคะ ซึ่งก็มีบ่อแล้วก็มีแท้งน้ำให้บริการเหมือนเดิมนะคะสำหรับแปลงที่สี่นะคะ ก็จะพิเศษหน่อยนะคะ ตรงที่มีบ้านด้วย เป็นที่ที่รวมบ้านแล้วนะคะแล้วติดถนนประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เมตรนะคะ แล้วก็ติดเพื่อนบ้านด้านหลังนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นโครงการที่ปิดไปแล้วนะคะ เมื่อกี้พี่ซาร่าไปแอบมองมาแล้ว ซึ่งราคาแต่ละแปลงนะคะ แปลงแรกก็ สามแสนสองหมื่น แปลงที่สองกับแปลงที่สามนะคะ เปิดอยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ส่วนแปลงที่สี่นะคะ ก็จะเป็นที่พร้อมกับบ้านหนึ่งหลังนะคะ เปิดอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ ซึ่งที่แปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้เขาดีสลัก หนึ่งกิโลเมตรนะคะ แล้วใกล้ตลาดพลับพลาไชยด้านหน้านี่เองนะคะ ถนนที่เราเห็นนะคะ รถสิบล้อ นี่นะคะขาวๆที่วิ่งผ่าน ตรงนั้นนะคะก็คือถนนที่จะออกวัดเขาดีสลักแปลงนี้เหมาะกับใครนะคะ ที่แปลงนี้นะคะก็เหมาะสำหรับคนที่อยากมีที่ดินเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็มีงบไม่เยอะที่แปลงนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าโลเท่านั้นนะคะ เหมาะสำหรับทำบ้านพักที่อยู่อาศัยนะคะพูลวิลล่าก็เหมาะนะคะ เพราะว่าแถวนี้ยังไม่มี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาเริ่มก่อนก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีรีสอร์ทก็เหมาะนะคะ เพราะว่าที่ตรงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวหลายที่เลยทีเดียว แม่ค้าออนไลน์ก็เหมาะมากๆนะคะ ที่ตรงนี้แบ่งงบซื้อที่ประมาณ สามแสน นะคะ สร้างบ้านอีกประมาณ สี่แสน ก็ได้วิวสวยๆ ในการรับออเดอร์ตรงนี้ ก็เหมาะมากๆ ถึงแม้ว่าที่ตรงนี้นะคะจะไม่ได้อยู่ตรงถนนเส้นหลักนะคะ แต่ว่าก็ติดลาดยางนะคะ เราเนี่ยสามารถที่จะ ยิงแอด ปักหมุด แล้วก็ทำโปรโมทธุรกิจเพื่อที่จะยิงโฆษณาได้นะคะ ที่แปลงนี้นะคะ จะทำสวนทำโคกหนองนาก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าน้ำอย่างที่พี่ซาร่าถ่ายให้ดูเลย น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะคะ เมืองอู่ทอง แล้วก็ที่แปลงนี้นอกจากจะทำเกษตรแล้วนะคะ ซื้อไว้เก็งกำไรก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าที่ติดลาดยางเลย จัดสรรที่ดินนะคะ เป็นหน้ากว้างที่ติดถนนเลยทีเดียวนะคะ อู่ทองนะคะก็ถือว่าเป็นพื้นที่ ที่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพนะคะสำหรับคนที่ยังทำงานประจำนะคะอยากซื้อเก็บก็เหมาะมากๆนะคะที่ดินแปลงนี้ย้ำนะคะว่าพี่ซาร่าไม่ได้เป็นนายหน้านะคะไม่ได้มีส่วนได้ไม่ได้มีส่วนเสียและราคาที่ดินที่บอกไปในวันนี้นะคะก็ไม่ได้เป็นราคาที่บอกผ่านนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะโทร เบอร์เจ้าของได้เลยเจ้าของโครงการติดต่อโดยตรงเลยนะคะซึ่งเจ้าของโครงการเนี่ยก็ใจดีมากๆนะคะและอยากได้อะไรเพิ่มเติมนะคะอยากปลูกต้นอะไรอยากขุดบ่อเพิ่ม อยากสร้างบ้านสามารถปรึกษาเจ้าของโครงการได้นะคะซึ่งเจ้าของโครงการก็แจ้งมาเลยว่าอยากช่วยด้วยความยินดีเลยนะคะมีอะไรมาคุยกันได้จะได้ไม่โดนหลอกมาอยู่กันที่นี่เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะหรือจะติดต่อที่เพจนี้เลยก็ได้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่ดินสวยๆแปลงนี้ ติดต่องานโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะสามารถทัก เฟซบุ๊ก หรือว่าทักเพจพี่ซาร่าได้เลยนะจ๊ะ
เอาจริงเหรอพี่เดี๋ยวจะลองโชว์ให้ดูอันนี้มือพ่อกัดพ่อไหมลูก กัดไหม กัดไหมลูกไม่กัดก็หมอบลูก หมอบลงไปอย่าดื้อ มือกูสั่นแล้วเนี่ย หมอบ หมอบ นี่หมอบได้อุ้ยตกใจ อย่านึกสนุกนะครับเห็นผมเล่นได้ง่ายดีคืนนี้กูลองดูบ้างเห็นงูกำลังแผ่แม่เบี้ยใต้ถุนบ้านอันนี้มือพ่อกัดพ่อไม่ลูกไม่กัดก็หมอบหมอบเดียวหมอบคาที่ผัดกันหมอบก็คุณพี่สนุกดี
สวัสดีทุกท่านวันนี้เราพามาดูที่ดินสวยๆนะครับแบ่งเป็นแปลงละสองร้อยตารางวาที่ตำบลพลับพลาไชยอำเภออู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ วัดเขาดีสลักนะครับแล้วก็ ในคลิปวิดีโอก็คือใกล้ ถนนลาดยางในหมู่บ้านนะครับซึ่งห่างจากถนนหลัก ไม่เกิน สองถึงสามร้อย เมตรนะครับเดินไปก็ได้นะครับ ถนนหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ห้าเมตรนะครับ พิธีกรกำลังเดินไปพร้อมกับนักบินโดรนนะครับ เดินไปเป็นเพื่อนกัน แกก็กำลังบรรยายนะครับคุณซาร่าก็บรรยายว่าที่ดินแปลงนี้เป็นห้าขุนเขาแห่งพระพุทธศาสนานะครับ วัด ดังๆในอู่ทองมีหลายนะครับแต่ว่าที่ ดังและขึ้นชื่อในโซเชียลก็จะมีอยู่ห้าวัดนะครับในอำเภออู่ทอง ใครที่เก่งเรื่องโซเชียลนะครับก็พิมพ์คำว่า วัดห้าขุนเขานะครับ ใครที่มาดูที่แปลงนี้ ไม่ต้องมาก็ได้นะครับแค่ไป เที่ยววัดแล้วแวะมาดูที่นะครับไม่ต้องไม่ต้องตั้งใจมาดูที่ก่อนนะครับไปเที่ยววัดก่อนแล้วแวะมาดูที่ หรือจะมาดูที่แล้วแวะไปเที่ยววัดก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านสะดวกถ้าท่านเดินทางมาจากกรุงเทพ สมุทรปราการนนทบุรีอยุธยาปทุมธานี หรือพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศต้องการซื้อที่เก็บไว้ไม่ใหญ่ไม่โตนะครับสองร้อยตารางวา สี่แปลงนะครับมีแค่สี่แปลงสี่ครอบครัว หรือพี่จะเหมาให้หมดเลยทั้งสี่แปลงก็ได้นะครับเป็นผืนเดียวกันเลย ก็ยินดีนะครับเจ้าของก็ยินดีขายในราคาไม่แพงนะครับ ที่บริเวณแถวนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับอยู่ใกล้โรงพยาบาล ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว ทิศตะวันตก ก็ไปกาญจนบุรีทิศตะวันออกก็ไปสิงห์บุรีอยุธยา ทิศใต้ก็ไปเซ็นทรัลเวสเกตนะครับผ่านตัวเมืองสุพรรณบุรี เมืองมังกรนะครับ อู่ทองก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอที่อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอู่ข้าวอู่น้ำนะครับบางปะมา เดิมบางด่านช้าง ศรีประจัน อู่ทองนะครับอู่ทองถ้าเราพูดบางอำเภอไม่หมดต้องขออภัยนะครับ ที่แปลงนี้ ท้ายแปลงที่ดินก็เป็นโครงการจัดสรรนะครับซึ่ง เป็นโครงการเพื่อนบ้านก็น่าจะขายหมดแล้วนะครับฉะนั้นบริเวณนี้ไม่เปลี่ยวแน่นอนครับเพื่อนบ้านมี คนมาอยู่อาศัยมีแล้วนะครับไม่ใช่ว่าอยู่แล้วเปลี่ยว ถ้าใคร ไม่สะดวกเดินทาง ไปเช้าเย็นกลับหรือว่าเสาร์อาทิตย์ ก็ติดกล้องวงจรปิดที่เป็นซิมอินเทอร์เน็ตไร้สายสามารถดูได้ทั่วโลกเลย พี่ดูได้เลยว่าที่ของเราเป็นยังไงมีโจรมีขโมยไหม ติดกล้องวงจรปิดเลยครับที่ว่ามันหมุน สามร้อยห้าสิบองศาถ้าพี่พิมพ์ใน Google งบอยู่ประมาณไม่เกิน ห้าพัน บาทติดได้เลยเพื่อความสบายใจ ไฟฟ้าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์ก็ได้นะครับแล้วก็ติดเป็นระบบ timer ปิดเปิด มีแบตเตอรี่ได้ ฉะนั้นเรื่องกระแสไฟฟ้าก็ไม่น่าจะเป็นประเด็นแล้วนะครับเพราะว่า แผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวนี้ก็แผงนึงก็ประมาณ สามพัน นี่ก็ได้แล้วนะครับสองร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์แล้วก็อินเวอร์เตอร์ charger รวมเบ็ดเสร็จแล้วไม่เกินหมื่นนะครับท่านก็มีไฟฟ้าใช้แล้ว ส่องสว่างตอนกลางคืนนะครับติดสัก ห้าหกดวงติดเหมือนงานลงลิเกงานวัดเลยก็ยังได้นะครับ โดยแผงโซลาร์เซลล์แผงเดียวนะครับแล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่สิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแอมป์ ท่านก็เปิดได้ทั้งคืนเลยนะครับกลางวันก็ชาร์จกลางคืนก็เปิดส่องสว่างทั่วนะครับ ที่แปลงนี้อยู่ใกล้โครงการแบ่ง จัดสรรจำนวนมากนะครับเป็นที่ที่เจริญคนเลยมาจัดสรรแล้วก็มาซื้อที่กันจำนวนมาก แปลงนี้สี่แปลงสุดท้ายแล้วนะครับที่จะเหลือให้ท่านได้จับจอง อยู่ไม่ไกลถนนสายหลักที่เห็นด้านโน้นครับบนจอเห็นไหมครับนะแล้วก็มีภูเขา ซึ่งปั่นจักรยานเหมาะมากปั่นออกกำลังกายตอนเช้าตอนเย็น ผมรับรองว่าที่แปลงนี้ไม่ผิดหวังแน่ถ้าใครซื้อเก็บไว้แล้วในอนาคต ที่ตรงนี้นะครับมีมูลค่าเพิ่มแน่นอนอย่างน้อยก็ต้องปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าที่ซื้อตอนนี้ ในราคา สามแสนห้าหมื่น สามแสนสองหมื่น หรือว่า สองแสนเก้าหมื่น นะครับ ที่แปลงนี้ถ้าพี่ขายต่อใน ปีหน้าแล้วพี่ปลูกต้นไม้ มองเลยว่ารีสอร์ทที่ไหนเขาดีคาเฟ่ที่ไหนเขาจัดสวยพี่ ขอถ่ายรูปเขาเก็บไว้แล้วพี่มาให้ช่างเนี่ยออกแบบว่าขอแบบนี้นะอยากจะสร้าง ในพื้นที่สองร้อยตารางวา ส่วนสระน้ำเนี่ยพี่เอาน้ำใส่ให้เต็มนะครับด้วยแผงโซลาร์เซลล์เหมือนกันพี่ใช้ ถ้าพี่ใช้สองร้อยตารางวาเนี่ย เนี่ยพื้นที่เนี้ยพี่ใช้อยู่ประมาณสี่แผงเนี่ยพอเลยนะครับเปิดแอร์ มอเตอร์ปั๊มน้ำแล้วก็ อ่าทุกอย่างอะไรที่ที่เกี่ยวกับ หม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้สี่แผงพอเลยนะแผงละห้าร้อยวัตต์สี่แผงก็ สองพัน วัตต์เหลือเฟือเลยชาร์จลงแบตด้วย แล้วก็ ใช้ไฟในบ้านด้วยใช้ไฟตอนกลางคืนเหมาะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับแปลงนี้